สวัสดีครับ ซุบซิบหมอลำครับ
เข้าข่าวกันเลยนะครับ FC กลายเป็นที่จับตามองตลอดไม่ว่าจะทำอะไร เรียกว่าต้องเป็นที่ไม่ถูกตาถูกใจต่อฝั่ง FC ที่แอนตี้ตลอด และไม่ว่าจะขยับตัวไปไหน รถทัวร์วิ่งตามไม่ขาดสายเลยจริงๆครับสำหรับคุณแพรวพราวแสงทอง และหนุ่มซานวงศธรเรียกได้ว่าต้องถูกขุดถูกแซะ ให้เป็นเรื่องขึ้นมาทุกครั้งไปกระทั่งดราม่าล่าสุดก็เรื่องชุดแต่งตัว ก็ยังเอามาเป็นประเด็นให้พูดถึงจนได้ ล่าสุด FC คุณแพรวพราวและหนุ่มซันจะไม่ทนครับ ออกมาโพสต์แบบนี้ว่า เลิกกันแล้วยังตามแซะไม่หยุด มันไม่ใช่รักที่เหลืออยู่ แต่มันคือสันดานที่ถูกเปิดเผย
ฟังแล้วถึงกับสะดุ้งเลยใช่ไหมล่ะครับ FC ต้องบอกก่อนเลยนะว่ายังไม่ได้เอ่ยชื่อใครนะ แต่เชื่อว่าทุกคนคงเดากันไม่ยากทำเอา FC คุณแพรวพราวและหนุ่มซันเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นหวั่นไหวเลยทีเดียวครับ เดี๋ยวแอดจะนำมาอ่านให้ฟังว่าแต่ละคนพูดถึงโพสต์นี้ว่าอะไรกันบ้าง เริ่มต้นที่คอมเมนต์นี้กันเลยครับ
เกิดมาจนจะ60แล้ว เพิ่งเคยเจอลูกสะใภ้ฉันก็ยังไม่เลิกกันกับผัว ไปเอาคนใหม่ ตอนแรกก็โกรธอยู่ แต่ตอนนี้เขาก็คุยกันได้ ทั้งแฟนใหม่ทั้งอดีตเมีย เขามีลูกด้วยกัน2คน ฉันคนเป็นย่า ก็ดูแลไปมาหาสู่ครอบครัวเขาตามปกติ หลานเราอยู่กับเขา เราไม่รวย อยู่ด้วยกันอย่างสันติ ก็มีความสุขอยู่นะ ปิดเทอมเด็กๆ ก็มากทม.หาพ่อ หาปู่ ฝ่ายลูกชายเขาก็จบมา อาฆาตมาตร้ายกัน จริง ผู้หญิงเขาไม่เอาแล้ว ไม่สนใจแล้ว ดูถูกผู้หญิงเกินไป ดูถูกสตรีแบบเหยียบย่ำ เราเป็นผู้หญิง เรายังโกรธเลย ใช่ค่ะ แซะไม่ยอมเลิก โชคดีมากที่เลิกกัน ถ้าอยู่อีกคงทรมานมากเลย สวรรค์มีตาจริงๆ ที่ส่งเจ้าชายมาเติมเต็ม ได้เจอความสุขและอบอุ่น ถูกต้องมากค่ะ เขาเรียกผู้ชายไม่แมน แซะเขาไม่รู้จักจบจากสิ้น เงินทองก็เยอะแยะ แทนที่จะปล่อยวางกับเขา ไปยังตามแซะตามด่า ตามว่าเขา ถ้าไม่สงสารแม่เขา ก็น่าจะสงสารลูกตัวเองบ้าง มีแต่เขาเรียกว่ากรรม ด่าคำแซะกรรม อิจฉากลัวเขาจะได้ดี เวรกรรมมันมีจริง เห็นดาราคู่ดังๆ เขารวยๆ เขาเลิกกัน เขาก็ยังไม่เคยมีปัญหาต่อกัน เขาช่วยกันเลี้ยงลูก เป็นเพื่อนกัน ดูเขาเป็นผู้ใหญ่ดี อันนี้อะไรก็ไม่รู้ เขาก็เลิกกันทั้งบ้านทั้งเมืองนั่นแหละ ผัวเมีย แต่ไม่เหมือนคู่นี้ ตามกัดไม่ปล่อยวางเลย เขาถูกเลี้ยงมาแบบไหนถึงได้เป็นได้ถึงขนาดนี้
ครับต้องบอกเลยว่านี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของคอมเมนต์ที่แอดได้นำมาอ่านให้ FC ทุกคนได้ฟัง ถ้าอาจารย์ทั้งหมดนี่คิดว่าคงไม่ไหว เพราะค่อนข้างเยอะมากครับ กับคอมเมนต์ที่เกี่ยวกับประเด็นนี้ เรียกได้ว่ายิ่งมีคนมาดราม่าเท่าไหร่ คนเห็นใจก็ยิ่งเยอะมากขึ้นเช่นกัน งานนี้ไม่ใครก็ใครต้องยอมไปข้างหนึ่งจริงๆนะแอดว่า ไม่งั้นยาวยันลูกบัวแน่กับเรื่องของคุณแพรวพราวครับ